ฟุตบอลโลก 2026 เงินรางวัลสูงสุดในประวัติศาสตร์ โดยล่าสุดนะครับทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินะครับหรือว่าฟีฟ่าเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศนะครับว่าฟุตบอลโลก 2026 เนี่ยจะมีเงินรางวัลสูงสุดในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันฟุตบอลโลกนั่นเอง โดยการแข่งขันในฟุตบอลโลก 2026 ในปีนี้นะครับที่ทางสหรัฐ แคนาดารวมไปถึงทางเม็กซิโกนั้นจะเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันนะครับช่วงกลางปีนี้เนี่ยจะมีเงินรางวัลสูงสุดนะครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกในประวัติศาสตร์นั่นเอง โดยเงินรางวัลรวมนะครับในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 ในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีเงินรางวัลรวมอยู่ที่ 727 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 เนี่ยเงินรางวัลในปี 2026 เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 50% เลยทีเดียวครับ โดยเงินรางวัล 727 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็แบ่งออกมาเป็น 2 ก้อนด้วยกันครับ โดยก้อนแรกนะครับก็จะมีเงินรางวัลอยู่ที่ 655 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็จะแบ่งให้กับทีมนะครับในการจัดอันดับทีมที่เป็นอันดับที่1นะครับไล่ลงมานะครับจนถึงทีมที่ตกรอบแรกนั่นเอง ส่วนเงินอีก 1 ก้อนนะครับจำนวน 72 ล้านเนี่ยก็จะเป็นเงินสนับสนุนนะครับทีมที่เข้ามาแข่งขันในปีนี้นั่นเอง โดยแชมป์โลกในการแข่งขันปี 2026 ในครั้งนี้นะครับก็จะได้รับเงินสูงถึง 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ เมื่อเปรียบเทียบกับการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 นะครับแชมป์โลกอย่างอาร์เจนตินาเนี่ยรับเงินรางวัลอยู่ที่ 42 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนในปี 2018 นะครับที่ฝรั่งเศสนั้นได้แชมป์ไป ก็ได้เงินรางวัลนะครับอยู่ที่ 38 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง ส่วนรองแชมป์ในปี 2026 นะครับได้รับเงินรางวัลอยู่ที่ 33 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนอันดับที่3เนี่ยได้รับเงินรางวัลอยู่ที่ 29 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และอันดับ 4 นะครับได้รับเงินรางวัลอยู่ที่ 27 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนทีมที่ผ่านเข้าไปสู่รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับหรือว่ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยทีมที่ตกรอบดังกล่าวเนี่ยก็จะได้รับเงินอยู่ที่ 19 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนทีมที่ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับก็จะได้รับเงินรางวัลอยู่ที่ 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และทีมที่ตกรอบ 32 ทีมสุดท้าย จะได้รับเงินรางวัลอยู่ที่ 11 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และทีมที่ตกรอบแรกนะครับก็จะได้รับเงิน 9 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนทุกทีมนะครับที่ผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายในการแข่งขันฟุตบอลโลกเนี่ยก็จะได้รับเงินสนับสนุนนะครับจากทางฟีฟ่าเนี่ยอยู่ที่ 1.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ เท่ากับว่า 1 ทีมนะครับที่ผ่านเข้าไปเล่นในศึกฟุตบอลโลก 2026 เนี่ยก็จะได้รับเงินจากฟีฟ่านะครับอย่างต่ำอยู่ที่ 10.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ